โอเคสวัสดีครับ วันนี้นะผมผมซื้อรถสปอร์ตแต่งกับสีเข้าอีกหนึ่งคันหนึ่งรุ่นนะครับผมก็ขอบคุณพี่ลูกค้าด้วยนะครับ ที่อยากขายรถนะครับผมแล้วก็เอ่อพี่เขา โทรหาผมส่งรูปมาหาผมก่อนนะผมส่งรูปมาหาผม แล้วก็โทรมาหาผมแชร์ location มานะผมแล้วก็ไปดูรถของพี่เขาก็เออสวยตรงตามที่พี่เขารายงานมานะผมเขาแจ้งไว้นะครับผมก็ได้ทำการซื้อขายเรียบร้อยแล้วนะผมแล้วก็ขับมาถึงที่ร้านกู๊ดคาร์รถซิ่งแล้วเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะผมใครที่มีรถแต่งรถซิ่งรถบ้านรถสปอร์ตรถกลับสีรถเปลี่ยนเครื่องนะครับผมขอให้เป็นรถที่แจ้งถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้นนะครับผมผมรับซื้อเองโดยตรงนะลูกค้าจึงได้ราคาดีที่สุดแน่นอนถ้าผมชอบผมถูกใจนะผมตัดสินใจซื้อได้เลยนะผมแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะผมช่องกู๊ดคาร์รถซิ่งนะอยากจะดูภาพนิ่งก็ไปดูได้ที่เพจกู๊ดคาร์รถซิ่งเหมือนเดิมครับคลิปวิดีโอของผมนะครับผมจะไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่มีการใส่สีใส่แสงใส่เอฟเฟกต์นะ วัตถุประสงค์ในการทำคลิปคืออยากจะให้ลูกค้านะครับผมได้ดูตัวรถจริงๆว่าสภาพมันเป็นแบบไหนได้ดูกันแบบ real ๆแล้วผม ผมถ่ายให้ท่านดูยังไง ตัวรถก็เป็นแบบนั้นเลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูกันเนาะสำหรับเจ้าคันนี้นะผมนี่คือเอ่อเขาเรียกอะไรรถสปอร์ตที่ โตโยต้านะผมไป X กันกับซูบารุนะซูบารุนะแต่ว่าตัวเนี้ย มาขายในแบรนด์ของโตโยต้าผมนี่คือ Toyota FT86 นะผมมาพร้อมกับชุดแต่ง wide body นะผมที่เป็นตัว Rocket Bunny นะอ่าใครที่พลาดคันก่อนนะใครที่พลาดคันก่อนนะสีน้ำเงินนะคันนี้ต้องรีบจองรีบซื้อให้ทันนะผมอย่าเป็นแต่คนที่แบบว่าโอ้ยเสียดายจังไม่ทันอีกแล้วนะผมต้องให้คนอื่นเขาเสียดายบ้างนะผมอ่า แล้วก็มีชุดไฟหน้านะชุดไฟหน้านี่ก็เป็นชุดไฟหน้าที่แต่งนะผมอ่าเปลี่ยนเรียบร้อยสีเป็นสีส้มจี๊ดนะผมบอกเลยนะขับไปไหนก็ผมสะดุดตาแน่นอนนะนะรอจัดรอจัดคันนี้นะ ชุดวายวอดง body นะทำ ลงตัวเลยลงตัวเลยนะไม่เตี้ยมากอันนี้เป็นระบบโช้คนะผมไม่ใช่ระบบถุงลมนะส่วนใหญ่ก็จะทำเป็นระบบถุงลมพอเป็นระบบถุงลมเอ่อเขาเรียกอะไรในมุมของรถสปอร์ตผมว่ามันมันเร็วมันแรงอยู่แล้วนะมันก็จะขับ ถ้าเป็นชุดถุงลมที่มันแพงโอเคขับขี่ดี และแต่ว่าถ้ามันเป็นตัวที่ไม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 ่ดีไม่แพงมากก็จะขับขี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่คันนี้เป็นระบบโช้คนะผมเป็นระบบโช้คนะอ่า ล้อล้อทอมสันนะล้อทอมสันอ่ายางเพิ่งเปลี่ยนมาให้นะผมยางปีสองพันยี่สิบสี่เลยนะยางปีสองพันยี่สิบสี่อ่าเพิ่งเปลี่ยนมาให้นะผมผมไม่ถอดไม่สลับนะให้ลูกค้าไปตามนี้เลยเหมือนกันเพราะว่าพี่ลูกค้าก็ให้มาแบบนี้เนาะก็ขายกันแบบจริงใจกันไปเลยทีเดียวนะฮะไฟท้าย ไฟท้ายก็เปลี่ยนเรียบร้อยนะผมเป็นไฟท้ายตัวแต่งนะเวลาเปิดไฟนี่วิ่งนะแล้วก็มีไฟใต้ท้องด้วยชุดท่อ เอ่อมีเขาเรียกอะไรอะ วาล์ววาล์วเปิดปิดนะนี่นะ
ใช่พี่
มีเป็นวาล์วเปิดปิดนะชุดท่อนะผมว่าน่าจะเพาะเฉพาะชุดปลายนะชุดปลายที่เป็นตัวแต่งนะที่ผมมองเห็นนะนะ ว่าจากเฮดมาผมไม่เจอแต่ว่าก็ลั่นดีนะก็ลั่นก็เสียงเพราะๆดีครับผมเสียงเพราะๆดีอ่ามีกล้องมองหลังลบ <coughs> ผมชอบนะ ไฟท้ายที่มันเป็นสีดำอ่าดำแล้วกันดำแล้วก็มันมาตัดกับสีส้มนะผมมันทำให้ตัวเนี้ยมันเด่นขึ้นมาผมแล้วก็สีส้มมันก็ส่องสว่างขึ้นมายิ่งขึ้นนะผม แล้วก็ชุดสปอยเลอร์หลังนะผมใส่มาเรียบร้อยแล้วก็แอบมีหางหลังที่เป็น Rocket Bunny เล็กๆผมปกติเป็นหางใหญ่นี่นะ ใหญ่มากไม่ไหว ไม่ไหวนะผม แล้วก็ชุดน็อตนะผมเปลี่ยนเป็นชุดน็อตหัวจีบนะผมที่เป็นหัวทองนะ ให้ทั้งหมดแล้วเรียบร้อยนะผมอ่า ครบจบนะผมบอกเลยครบจบเลยครบจบเลยคันนี้โอเค อ่าครอบข้างก็เป็นคาร์บอนนะผมครอบข้างคาร์บอนภาษีหกแปดนะผมต่อเรียบร้อย ภาษีหกแปดต่อเรียบร้อย ใช้กันยาวๆอ่าใครที่ไม่มีเวลาไปแต่งนะผมแต่ขอพูดเดี๋ยวผมขอเก็บรายละเอียดอีกสักนิดนึงนะฮะรับรองว่าใครที่หารถสปอร์ตทรงแต่งๆแบบเนี้ยผมบอกเลยครบจบแน่นอนเอาฝานี่เป็นฝาอะไรนะดิง ไม่เป็นกึ่งคาร์บอนไหม
อืม ใช่ครับใช่ครับเป็นไฟเบอร์อะพี่
เนาะแต่เออไฟเบอร์เนาะแต่มันเบานะเบานะเบาดีนะผมว่านะเบาดีเป็นเครื่อง สองพัน ซีซีนะผมเครื่อง สองพัน ซีซี โดยรวมแล้วผมว่าโอเคนะจดทรงลงตัวเรียบร้อยมากก็ขอบคุณพี่ลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนะครับผมที่อยากขายรถแล้วก็นึกถึงผมนะผมนึกถึงผมโทรมาคุยกันนะครับแล้วก็ส่งรูปภาพมาสุดท้ายไปดูรถผมชอบผมถูกใจโอเคเอ่อพี่ได้ตังค์กลับไปใช้เป็นหมุนธุรกิจผมได้รถได้เล่มกลับมานะผมอ่ะอย่างที่บอกไว้นะผม <coughs> หากรถที่บ้านนะผมมีมากเกินไปเกินความจำเป็นแล้วก็พี่ๆเพื่อนๆน้องๆไม่มีเวลาลงขายไม่อยากวุ่นวายใครมาดูติดขัดปัญหานะครับผมโทรหาผมได้ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ห้า หก สอง สี่ ห้า ห้าเบอร์นี้เบอร์เดียวเบอร์ตรงครับผมรับซื้อเองโดยตรงลูกค้าจึงได้ราคาดีที่สุดแน่นอนถ้าชอบถูกใจครับผมผมจ่ายตังค์ทันทีโอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ